ขอไปที่ท้ายก่อน แล้วก็ไปเจอคลองประเวศแล้วก็ตัดเข้ามาออกที่พระโขนงเหมือนกัน ปัญหาหลักตอนนี้คือการระบายน้ำฝั่งตะวันออกเนี่ยทำได้ลำบาก เพราะว่าไม่มีทางไปครับสุดท้ายแล้วมาตันตรงนี้ออกด้านล่างก็ลำบาก ออกไปทางทิศตะวันออกฉะเชิงเทราลงมาบางปะกงก็เป็นที่สูง ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยน้ำท่วมบริเวณลาดกระบัง ในอนาคตคงต้องมีแผนที่ทำทางด่วนน้ำที่จะลัดลงไปสู่อ่าวไทยให้เร็วขึ้นไม่ต้องพาผ่านคลองประเวศเข้ามาที่พระโขนงซึ่งตอนนี้ทุกคลองมาลงที่พระโขนง แล้วอันตรายเพราะว่าน้ำเข้ามาในเมือง ก็ต้องอาจจะทำแผนเสนอทางกนชในเร็ววันนี้อาจจะเป็นอุโมงค์หรือว่าทางด่วนน้ำจากคลองลำปะทิวลงสู่คลองร้อยคิวของชลประทานด้านล่างครับ ก็ในแผนส่วนแผนระยะสั้นเนี่ยเราได้การสนับสนุนจากทางทหารทางกรมชลประทานทุกหน่วยงานเป็นอย่างดีครับเรื่องผลักดันน้ำจากทหารเรือกำลังพลจากทหารบกการขนส่งครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองนายกส่วนแผนระยะยาวคงต้องเสนอเข้ากนชอีกทีเรื่องทางด่วนน้ำที่ลงด้านล่างครับ ครับ
ขยายก็ได้
ครับมันมีคลองตรงนี้อยู่ครับ
อาจจะเป็นอุโมงค์ในลักษณะแบบนี้
นี่ครับที่เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ครับก็สำคัญนะ
เราต้องทำน้ำให้ผ่าน
ครับผ่านลงมาครับ
ผ่านมานี่
เพราะปัจจุบันเนี่ยครับ
ผ่านออกอ่าวไทยเลย
ครับ ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ผ่านยากนะสุดท้ายต้องพาเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเข้ามาที่คลองพระโขนงประตูพระโขนงก็ทำให้เกิดน้ำท่วม
มันยังไงก็จะต้องช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ให้รอดพ้นจาก
โครงการบำบัดน้ำเสียระยะที่ 1 ระยะที่2นะครับตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบนะครับ ซึ่งระยะที่1นะครับเป็นโครงการที่เราได้งบประมาณจากกรุงเทพมหานครนะครับ630 ล้าน
ประชาชนใช้มากนะ
เป็นคลองหลักครับแล้วก็ยาวเข้าไปถึงข้างในครับ
คลองระบายน้ำด้วย
ครับ
ที่เราจะลง
ทั้งหมด 819 หลัง 954 ครอบครัวมีประชาชนเนี่ย3,200 คนนะฮะ พื้นที่ที่ท่วมของเพชรบุรีส่วนใหญ่จะอยู่ แนวริมคลอง
อย่าเข้าไปนะ อย่าเข้าไปกว่า แต่สีแดงครับท่านที่เห็นนี่คือปี54ที่หนักสุดนะและยังห่างอยู่ประมาณ50 เซนครับ
น้ำตก2 วันเนี่ย
หายเลย เดียวมาได้จังหวะพอดีครับเมื่อกี้ตกแรง ครับก็ลาดกระบังหนักสุดครับท่านตอนนี้ ครับเพราะว่าฝนตกปริมาณเยอะมากครับ เรียกว่า2เท่าว่าในเดือนกันยาเนี่ย2เท่า ครับท่านตอนนี้ก็ช่วยระดมกันเต็มที่
ตอนนี้ก็ระดมกันเยอะ
ครับนี่ครับทั้งกรมชล ทั้งทหาร คือฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นแปดริ้วที่ต้องดันออกไปสู่แม่น้ำบางปะกงด้านใต้ก็คือเป็นปากน้ำลงอ่าวไทยด้านตะวันตกคือเข้ากรุงเทพแต่กรมชลประทานเข้ามาช่วยสองฝั่งนี้งั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองปลัดอธิบายสรุปสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็ วันนี้น้ำลดลงไป10 เซนขอท่านสส
ขออนุญาตที่จะรายงานในเรื่องของสถานการณ์น้ำในกรุงเทพมหานคร ครับ พื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่ประมาณ123ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับที่ผ่านมาในปัญหาเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงในพื้นที่ตามที่ทางท่านผู้ว่า300มิลอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คือปัญหาที่เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องก็เกิดจาก
ขอรายงานสถานการณ์น้ำนะครับที่คลองประเวศนะครับ ปัจจุบันนะครับคลองประเวศนะครับอยู่ในจุดเกิดวิกฤตอยู่นะครับทำให้เกิดปัญหาน้ำในคลองประเวศเนี่ยล้นตลิ่งนะครับทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมถนนลาดกระบังหลวงแพ่ง
มีมาท่านผู้ระบายน้ำครับ คือจากปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและ
ต้องทำใหญ่ผมว่าต้องทำตรงนี้ไหลลงมา แล้วก็จะแบ่งเบากรุงเทพไปเต็มแล้วก็ทั้งเขาเยอะมากนะพอนี้ ด้านบนไล่ลงมา นอกจากนั้นก็ รามอินทราอะไรเงี้ยก็ท่วมหมด แล้วก็แนวที่อนาคตผมว่าแนวนี้ต้องทำเยอะ
การกรุงเทพมหานคร ผม รัฐพล นาราธิสรรองอธิบดีกรมป้องกันและ
ใน 1,233 ไร่เนี่ย 91 ครอบครัวครับท่าน ส่วนผู้ป่วยติดเตียงนะฮะผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขตลาดกระบังเรามีอยู่ 2,000 นะฮะ ได้รับความเดือดร้อน 447 ราย เราได้รับให้ความช่วยเหลือทั้งหมดนะครับทางสปคแล้วก็ท่าน เพราะว่าเราต้องหนุนบ้านประชาชนครับที่ยังขาดแคลนอยู่ครับท่านครับขอบคุณครับ
แล้วก็ตกพร้อมๆกันนะครับปัญหาหนัก ติดตามมาก็ทราบดีว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็เตรียมการมาเยอะทั้งลอกท่อเตรียมเครื่องมือเตรียมคน แจ้งเตือนหมดทุกอย่างนะห้องน้ำนะครับ สถานการณ์ยังมากเพราะว่าจำนวนนะ วันนี้ผมก็มาติดตามสถานการณ์แล้วก็เรียนท่านผู้ว่า ว่าทางรัฐบาลก็เราทำงานใกล้กันอยู่แล้วนะไม่มีปัญหา ต้องการอะไรที่จะให้ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือบุคลากรให้ท่านรองแล้วก็ ระบายน้ำเนี่ยคุยพื้นที่นะขอเขตเนี่ยคุยได้เลยนะ เพราะว่าเราประสานงานใกล้ชิด ถ้าข้างล่างคุยไม่มีปัญหาเคลื่อนย้ายมาได้ทันที ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นถ้าฝนไม่กระหน่ำลงมาอีก
แนวมันขึ้นไปข้างบนแล้ว ร่องมันขึ้นไป
ล่อง
มีเวลาหายใจครับ
ก็หวังว่าแล้วก็ปีนี้เรายังไม่โดนพายุฤดูร้อนเลยนะภาษา นะ ก็มีแนวทางที่จะทำให้ระบบระบายน้ำด้านนี้ดีขึ้นพื้นที่กว้าง แล้วก็ท่านผู้ว่าก็เรียนให้ทราบแล้วโดยดีครับ เข้ากรุงเทพก็ไม่ได้นะ ปัญหา
กรุงเทพ
มาถ้าไปทางตะวันออกนะฝั่งตะวันออกเนี่ยมันก็จะไกล
สูงเลยฮะ
แล้วสูง ระยะไกลเนี่ยเราต้องปล่อยให้น้ำไปเนี่ยถ้าภูมิประเทศมันสูงเนี่ยมันน้ำก็ไหลไปช้าเราผลักดันน้ำต้องเรียนนะครับว่าจากสถานการณ์ฝนที่มี ฝนตกหนักในพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับหนักคำว่าหนักคือมากมิลลิเมตรแล้วก็เกือบเต็มพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะ ท่านรองนายกรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ ให้มาได้ ติดตามสถานการณ์ อย่างไรก็ตามผมกับท่านผู้ว่าเนี่ยก็ท่านรองก็ได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เนืองๆอยู่แล้วอย่างที่เป็นข่าวนะผมก็ได้มีการติดตาม ก็ทราบว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเตรียมการมา ทั้งที่เข้าหน้าฝนแล้วก็เตรียมการท่านคงทราบเป็นข่าวที่ว่า เราลอกท่อเราอะไรเนี่ยเต็มความสามารถนะ เราเตรียมการไปเยอะเลยกรุงเทพมหานครเนี่ยนะแต่ว่าสถานการณ์ฝนปีนี้มันหนักหนาจริงๆนะก็ ในการที่จะดำเนินการเนี่ยในส่วนที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยทางเขตก็ทำดำเนินการอยู่ ที่ให้ประชาชนได้ ใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ว่าเรื่องของการ กินอยู่ที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ ส่วนในส่วนของการระบายน้ำเนี่ยเราทำร่วมกันกรุงเทพมหานครก็ มีหลายหน่วยที่มาดำเนินการภายใต้การบริการของกรุงเทพมหานคร ก็จะมีทางชลประทานมีทางทหารมีทาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้นนะที่เข้ามาช่วยเหลือกันในขณะนี้ สถานการณ์น้ำในขณะนี้ท่านผู้ว่ากับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ประเมินว่าถ้า สถานการณ์ฝนมันไม่ตกซ้ำมาอีกมากนักนะคงมีบ้างแต่ไม่หนักนักเนี่ย ก็น่าจะกลับคืนสู่สถานการณ์ ปกติได้เราเร่งระดมระบายกันอยู่ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนให้ทราบแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ มาการที่จะไปออกทางอ่าวไทยนี่ก็ไม่ใช่ใกล้นะ ยิ่งถ้าจะไปทางภาคตะวันออกจะไปแปดริ้วนี่ก็ยิ่งไกล ไปกรุงเทพไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องสูบน้ำดันน้ำออกไป นะแต่ทำงานร่วมกันนะเร่งใช้เครื่องมือทั้งหมดที่มี ครับ
อันนี้คืออะไรในการระบายน้ำ
คือก็ต้องยอมรับนะว่าอย่างที่ท่านเรียนให้ทราบแล้วว่าการที่จะเอาน้ำไปในลำคลองปกติทางด้านอ่าวไทยหรือจะไปฝั่งตะวันออกเนี่ย มันไกล แล้วเราดันน้ำไปเนี่ยมันจะช้า นะเพราะฉะนั้นท่านก็คิดว่าท่านใช้ศัพท์ว่าจะทำไฮเวย์ให้น้ำลงก็คือมีทางระบายน้ำที่มันตรงแล้วเร็ว อันเนี้ยทาง ชลประทานหรือว่าทางผมนี่ก็เห็นด้วยนะ ก็ทราบว่ากำลังสิ่งนี้เริ่มจะออกแบบถ้าออกศึกษาออกแบบเสร็จก็ เดี๋ยวปรึกษาทางกันว่าทำอย่างไร นะ ก็เป็นแนวทางที่ดีตรงนี้
เห็นทางกรุงเทพมหานครบอกว่ายัง อาจจะขาดแคลนเครื่องผลักดันน้ำอีกเยอะเลยเหมือนกันในตามจุดต่างๆเนี่ยมหาดไทย support อะไรอย่างไรต่อได้บ้าง
เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เราไม่มีปัญหานะเราใช้ได้ทันที ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ประสานกันอยู่นะครับว่าควรจะ เอาเครื่องสูบน้ำไปที่ไหนอย่างไรเครื่องผลักดันน้ำก็จะมีทั้งกรมชลของทหารเรือก็ยังพอได้ท่านผู้ว่าพูดได้หมดแหละนะ โดยเจ้าหน้าที่คงไม่มีปัญหา นะ
แต่ดูเหมือนจำนวนเครื่องอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการต้องเร่งการตามสถานการณ์น้ำ
ผมคิดว่าปัญหาเรื่องนั้นไม่น่ามีนะ ผมยืนยันว่าไม่น่ามี นะ ท่านผู้ว่าเป็นคนทำงานเร็วอยู่แล้ว แล้วท่านก็ทางเจ้าหน้าที่นี่ก็คุ้นกันเยอะนะก็ทำกันมาก็ เขารู้ถ้าต้องการเท่าไหร่เนี่ย เรายืนยันว่าทุกฝ่ายให้ โดยเฉพาะเอาในส่วนของผมก่อนนะชลประทานเขาก็มาเร็วในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาภัยเนี่ยระดมได้ ไม่จำกัดเมื่อสักครู่นี้ท่านปลัดก็บอกว่าน่าจะเอามาอีกเครื่องก็เรียนกับท่านผู้ว่าก็จะมาเพิ่มที่คลอง พญาเพชรเนี่ย นะก็จะเอามาก็เอาเพิ่มให้เครื่องหนึ่งแต่ต้องให้ทางสำนักระบายน้ำอำนวยการเพราะว่า เราไม่รู้ว่าสูบไปเดี๋ยวน้ำวนเข้ามาอีกนะ ต้องให้เขาลอกกระสอบทรายก่อนก็เรียนท่านผู้ว่าแล้ว ประเด็นในนี้สำคัญนะอย่าพูดว่าไม่พอหรืออะไรไม่มีนะไม่มี ความต้องการกรุงเทพมหานครนั้น มีเท่าไหร่เนี่ยหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยมีพอ เราก็ทยอยออกมาจากพื้นที่ใกล้ๆก่อน นะ ไม่มีปัญหา